ช่องล่าคังทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจาร,รย์ในทีมวันที่10พฤศจิกายน2568แนวทางลาวพัฒนาวดน,นี้วิ่งรูด8เน้น80จอบ82และ85ชุด3ตัว805 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ติมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทาง,งเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆ,งๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ